ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงม อดทนอ้อนวอนขอให้ความรัก นั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง เล่าคร่าวๆแล้วกัน ก็คือมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องในโรง
เบสท์คำสิงห์ร้องเพลงนิทานความรักประกอบซีรีส์ดังของตัวเอง ล่าสุดสาวเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ได้ร้องเพลงนิทานความรัก โดยเป็นเพลงประกอบซีรีส์ One Night Stand คืนเดียวก็พอ โดยต้องบอกเลยว่างานนี้สาวเบสสามารถร้องออกมาได้อย่างไพเราะมากๆ และทำเอาแฟนคลับมากมายแห่ชื่นชม และอยากให้สาวเบสลอง spoil ซีรีส์เรื่องนี้ให้ฟัง ซึ่งสาวเบสเองก็ได้ spoil ให้ทุกคนฟังว่าเบสเป็นครูวิทยาศาสตร์โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งได้รักกับลูกเจ้าของผอ.โดยต้องบอกเลยว่างานนี้ จึงเป็นเหตุการณ์มากมายที่ทำให้มีเรื่องราววุ่นๆเกิดขึ้น เพราะก่อนหน้านี้สาวเบสในเรื่องไม่เชื่อในความรักจึงมี one night stand ก่อนที่อยากจริงจังกับพระเอกคนนี้แล้วก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้น มารอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้ว สาวเบสและหนุ่มปิงในเรื่องนี้จะจบและลงเอยอย่างไรกันแน่ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าในเรื่องจะจบยังไงแต่ชีวิตจริงดู happy ending แบบสุดๆ เพราะหนุ่มปิงอบนิธิก็มักจะมาพูดถึงสาวเบสบ่อยๆ และดูอ้อนทางผู้จัดแบบสุดๆ ซึ่งทำให้น่าจะมีละครหรือซีรีส์คู่กันอีกแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้ไม่ว่าสาวเบสจะขยับตัวทำอะไรก็ดูโด่งดังมากๆ และปังมากขึ้นจริงๆ แบบนี้แนะนำให้สาวเบสโสดไปนานๆ เพราะไม่ว่าจะเล่นกับหนุ่มคนไหนก็สามารถเล่นได้ และแฟนคลับก็ยังจิ้นได้ถึงที่สุดอีกด้วยนั่นเองค่ะ ค่อยมีแฟนจริงจังตอนอายุ สามสิบ ก็ไม่สายนะคะสาวเบส ตามที่หมอดูเคยดูดวงไว้นั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเบส ทั้งการทำงานต่างๆ และการไลฟ์ขายผลิตภัณฑ์ของตัวเองค่ะ ขอขอบคุณเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์และปิงอบนิธิ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ